สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura ใช่แล้วที่พาพี่เหมียวแคทบัตเลอร์มาก่อเรื่องเนี่ย เนื่องจากน้อง เอฟ ซี คนนี้ตั้งข้อสงสัยมาค่ะ เราจะมาทดสอบกันค่ะคลิปนี้ว่าห้องใต้หลังคาบ้านผู้หญิงจะเป็น safe zone ที่ปลอดภัยหรือเปล่า แต่จากความรู้สึกที่ลองมาหลายสถานที่ที่นี่เนี่ย ห้าสิบห้าสิบ ค่ะ วัดดวงกันไป ที่เหลือก็รอให้แก๊งยากุซ่ามาถล่มค่ะ สรุปว่าไม่รอดค่ะ ไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัย อยากช่วยพี่แตงกวาดันคลิป กดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยค่ะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ช่องเรามีการ์ตูนมากมายเลย ถ้าไม่อยากพลาด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ